สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อเนื่องกันต่อนะครับผมสำหรับ story ระหว่าง sixtysix กับทองสุกนะก็อย่างที่รู้กันนะเป็นศึกชิงเก้าอี้จักรพรรดิที่โหเล่นกันแบบสูสีมากแล้วมันมากนะผมผัดกันแพ้ผัดกันชนะแบบว่าคือสกอร์มันก็ไม่ได้ขาดอะสกอร์มันแบบมันคู่คี่อะเป็นอะไรที่มันมากเนาะศึกชิงเก้าอี้จักรพรรดิในครั้งนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เองเนี่ย sixtysix กับทองสุกก็เคยเปิดศึกชิงสีสูตรกันมาแล้วแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นอ่าเป็นทองสุกนะผมที่เอาชนะไปแล้วก็ได้แม่สีน้ำตาลไปเพราะก่อนหน้านี้ sixtysix จะใช้สูตรสีน้ำตาลนะผมแล้วก็กลับมาเป็นสีเทานะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนไปชม fight ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผมไปชมเนี่ยเป็นมุมมองของ sixtysix เดี๋ยววันนี้เราไปชมในมุมมองของทองสุกบ้างนะผมว่าเขาเล่นกันยังไงเนาะการเล่น team fight ในครั้งนี้นะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะผมไปชมกันเลยครับผมไป
เข้าหลัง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 เบาเลอร์วนเบาเลอร์วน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  วนวนวนเอาตรงนี้ล่ะเล่นได้บ้านเราอยู่เนินนี้ฝั่งนี้ร้านเสื้อผ้าคือบ้านเราร้านเสื้อผ้าคือบ้านเรา ร้านเสื้อผ้าคือบ้านเรามึงออกไปร้านเสื้อผ้าคือบ้านเรา ทองสุก ไปเลยไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวไป
เล่นหน้ากันกันกันขวาบัมมันหน่อยบัมมันหน่อยบัมมันหน่อยยังไม่ตกนะ
ทียี่สิบอยู่ข้างบนเนินนะอยู่บนเนินนะ
เล่นถนนน้องสุกมาข้างถนน มึงอย่าหลุด position ระวังเนินน้องสุกระวังเนิน
ไปไปไปมึงเกี่ยวไปตรงบ้านเราเกี่ยวไปเกี่ยวบ้านเราไป สีแปดเขาโลดสีแปดเขาโลดเพื่อนเราโลดเพื่อนเราตั้งโซน บีทีตั้งโซน บีทีตั้งโซน ตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยตั้งโซนเลย มึงตั้งโซนเลยปล่อยมันชนไปมึงตั้งโซนไปเล่นไป
ตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้
ตั้งโซนที่อะไรตั้งโซนที่อะไร
ตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้เล่นด้วยกันมึงอยู่ตรงกลางเล่นตรงกลางไปเลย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  เล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไป ระวังเข้าหลังระวังพวกมันเข้าหลังระวังพวกมันเข้าหลัง พวกมันจะเข้าหลังพวกมันจะเข้าหลังพวกมันจะเข้าหลัง กูเบรกให้ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปดูเพื่อนด้วย ข้างหลังเราเยอะข้างหลังเราเยอะเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง ไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเราตุกไปเล่นตรงเพื่อนเราตุกไปเล่นตรงเพื่อนเราตุกไปเล่นตรงเพื่อน ไปเล่นตรงเพื่อนไปเล่นตรงเพื่อนไปเล่นตรงเพื่อน เล่นตรงเพื่อน ไปเล่นตรงเพื่อนไปเล่นตรงเพื่อน เล่นตรงเพื่อนเลยเล่นตรงเพื่อนเลยตรงกลางอะไรไปเลย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยเมย์ชุบเพื่อนเมย์เมย์ชุบเพื่อนเมย์ เมย์ชุบเพื่อนเมย์เมย์ชุบเพื่อนเลยเมย์ เมย์ชุบเพื่อนเลยเมย์ กูตกรถกูตกรถกูตกรถเล่นตรงกลางคอยเล่นตรงกลางคอยเล่นตรงกลางคอยเล่นตรงกลางครับ คอยเล่นตรงกลางคอยเล่นตรงกลางไปเลย ชุบเพื่อนตรงกลางเลยเล่นตรงกลางไปเลยเล่นตรงกลางไปเลยมึงเล่นตรงกลางไปครับ เราตุกมึงเล่นตรงกลางไปมึงเล่นตรงกลางไปมึงเล่นตรงกลางไป มึงเล่นตรงกลางไปมึงเล่นตรงกลางไป
ดีแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วกูยิงง่ายกูยิงง่ายกูอยู่กูยังอยู่แก้วชุบแก้วชุบ แก้วชุบจอแก้วชุบ ยิงง่ายยิงง่ายแก้วเบรกไหมเยอะเบรกไหมเยอะ ไอ้ชุบเจสาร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  ชุบเจสาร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  ชุบเจสารชุบเจสารชุบเลยชุบเลยเอาเพื่อนไป เฮ้ยมาเพื่อนไปมาเพื่อนไป มาเอาเพื่อนไปมาเพื่อนไปมาชุบชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปเราถูกชุบเพื่อนไป ขึ้นมาเลยข้างบนขึ้นมาเลยข้างบนถนน เพื่อนมาชุบเพื่อนบนถนน เล่นบนถนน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 น้องสุก น้องสุกบนถนนน้องสุกบนถนน น้องสุกบนถนนเลยครับบนถนนเลยน้องสุก คิดแคทนอนอยู่คิดแคทนอนอยู่ชุบคิดแคท ชุบไอเหลี่ยมเหลี่ยมชุบ ขึ้นมามันขึ้นมาถนน ขึ้นมาถนนขึ้นมาถนน
เพื่อนหน่อยท้องสุกรีเพื่อนดิ
ขึ้นมาถนนขึ้นมาถนนขึ้นมาถนน เบรกมันกูเบรกมันขึ้นมาถนนขึ้นมาถนนขึ้นมาถนนน้องสุกน้องสุกขึ้นมาถนนถนนถนน ถนนถนน เอาสุกถนนข้างรถมีตัวชุบข้างรถมีตัวชุบ ข้างรถมีตัวชุบข้างรถมีตัวชุบเพื่อนมีตัวชุบ กูตกกูตกกูตก กูตกนะกูตกนะกูตกนะอยู่ไฟเรานะอยู่ไฟเรานะ มึงทิ้งศพไว้ทิ้งศพไว้กูทิ้งศพไว้กู
ตัวฟรีตัวฟรีกากติ๊กติ๊กตัวกากไอ้ตัวกากไอ้ควาย
เล่นไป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 พวกมึงไหวพวกมึงไหวมึงมึงเล่นไปบ้านเราบ้านเรา เฮ้ยบ้านเราบ้านเรามึงดูหน่อยบ้านเราเพื่อน อย่าโห่บ้านเราเพื่อนบ้านเรา บ้านเราบ้านเราไอ้เวอร์เสียงหายเวอร์เสียงหาย ไอ้เวอร์เสียงหายเวอร์เสียงหาย
กลางไฟหน่อยพี่พี่บอก
กลางไฟครับกลางไฟทุกคนกลางไฟ ทองสุกกลางไฟ ทองสุกกลางไฟเลยชุบเพื่อนกลางไฟทองสุกชุบไป เอาศพติดมือชุบชุบอีกชุบลงชุบเลยขาตายก็ชุบได้ กูยิงให้มึงชุบไป
แล้วมันชุบไปแล้วตัวนั้น
ชุบไปชุบไปชุบไป ชุบไปมึงเดินขึ้นไปมึงเดินขึ้นไป
ตายไปละมึงตายไปละ
เบรกกูเบรกกูเบรกชุบเพื่อนอีก
ไม่ไหว
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกมึงชุบเพื่อนอีก
มันจะหมดมันจะหมดมันจะหมด
เพื่อนไม่ชอบทิ้งเพื่อนอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันหนีลูกไฟ ชุบไปหมด
อย่าปล่อยเพื่อนนอนดิ อย่าปล่อยเพื่อนนอน
แล้วมึงเหี้ยไอ้สัตว์
ไปไปไหวไหวค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่าหูดับอย่าหูดับพี่ขอนะครับอย่าหูดับนะครับน้องๆ อย่าหูดับนะครับอย่าหูดับนะอย่าหูดับนะ อย่าหูดับอย่าหูดับอย่าหูดับขอไปค่อยๆเล่นไปลุมเบิร์ดมีลุมเบิร์ด
เฮ้ยเซ็ตรถทุกคนเซ็ตรถ เหี้ยนี่โง่ไอ้สัตว์เดี๋ยวขึ้นมาตายดิไอ้เหี้ยโง่
ช่วยมากกี้หน่อยช่วยมากกี้หน่อย มากกี้ยิงซ้ำซ้ำมากกี้ซ้ำ
พ้นหาตัววอพี่พ้นหาตัววอ
ปนหาตัววอปนหาตัววอแยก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 เขตแยกเขตดูครับ
คนเดินอ่ะ
หักขวาหักขวาไปครับหักขวาไปครับหักเลยลงลงเลยลงเลยลงเลย บัมแม่งเลยบัมแม่งเลย บัมแม่งเลยบัมแม่งเลยพวกมึงบัมแม่งเลยมึงบัมแม่งเลยระวังเพื่อนไปอยู่ตรงสังกะสีมึงบัมแม่งเลย
บอลเลอร์บอลเลอร์ดัง
อะไรนะ
บัมบัมโตนไว้ดิพี่ตีเกี่ยวพี่ตีกลับมามึงเกี่ยวพี่ตีกลับมา
พี่พีหน่อยเอาพี่พีซีออกมาหน่อยเอาพี่พีซี
เอาพี่ตีกลับมาพี่ตีกลับมา
เอาพี่พีซีกลับมา
แตกแตกแตก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไปกัน
มามามา
ใครมีไม้ลงสักตัวสองตัวดิ
มาโตนโตนลงมารถกูรถกูแทนรถกูแทนลงเร็วลง
บอลเลอร์นี่บอลเลอร์ทำ
เฮ้ยตะลุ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 
ตะลุ
กรุ๊ปลงกรุ๊ปลง
เพื่อนมึงวิ่งกลับมาเพื่อนมึงวิ่งกลับมา
เฮ้ยเพื่อนกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมา
วิ่งกลับมาไว้วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมา มาวิ่งกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมา
เบรกไหมพี่พีซีหน่อย
เพื่อนวิ่งกลับมาวิ่งกลับมากูตกกูตกกูตก กูตกนะกูตกนะมึงวนดีๆนะมันจะเอาส่งสั่งกระสีนะเซ็นเตอร์บ้านมันสั่งกระสีนะพวกมึงวนดีๆนะ เล่นรวมเล่นรวมไว้เล่นรวมไว้คือเล่นรวมไว้กูโดนกูโดนกดยาวนะกดยาวนะ มึงมามึงมาปืนปืนมาโฟกัสหน่อย เราเราเล่นไปเล่นไปบ้านเราอยู่ตรงไหนมึงจำได้กูคอไปแล้วกูบอกไปแล้วกูไม่ตายเล่นไป
ออกมาหน่อยอุ้มมัน
เล่นไปเอาเพื่อนมันไป
อุ้มศพมาอุ้มศพมา ยิงให้ยิงให้
สวยสวยสวย
มันไม่มีเขามึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมึงเล่นไปมึงเล่นไปเรามึงเล่นไป
ชุบชุบเลยชุบเลยเลย
ไปชุบเพื่อนไป ชุบเพื่อนเข้าไปเล่นตรงกลางไปก่อนอย่าลึกเกินไป เล่นตรงกลางไปอย่าลึกเกินไป อย่าลึกเกินไปสังกะสีมันจะเล่นสังกะสีมึงได้ยินมันใช่ไหม
สวย
มึงเอา
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
ชุบเพื่อนด้วย
ชุบด้วย
ดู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 ฝั่งซ้ายหน่อยดูฝั่งซ้ายหน่อยดูฝั่งซ้ายหน่อยดูฝั่งซ้ายหน่อยครับดูฝั่งซ้ายหน่อย
ตัวนี้ไม้ตัวนี้ไม้
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เมย์ทิ้งไว้เมย์ทิ้งไว้
ไม้เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน
ขอไปขอไปชุบเพื่อนเอาไป
เฮ้ยเอามามาแก้วแก้วมาวางไว้แก้วแก้วพี่ขอ
เอาตัวชุบเพื่อนเอาไป
เอาศพมันมาเอาศพ
ชุบเพื่อนเอาไปฝั่งขวาฝั่งขวาเพื่อนเราระวัง
เยอะๆยิงไฟ
เพื่อนเราระวังฝั่งขวาเพื่อนเราระวังค่อยๆกลืนเอาไปกลับมา ค่อยๆกลืนเอากลับมาเอาเพื่อนเราไป มึงดูมาเอาเพื่อนเราไปมึงดูไว้เอาเพื่อนไป เอาเพื่อนไปลงโซ่เอาเพื่อนไป
เฮ้ย
มึงเอา
ไฟด้วย
ไปมึงเอาเพื่อนกลับมาชุบ
ไฟด้วยยิงปืนไฟด้วยชุบ
เอาเพื่อนกลับมาชุบกูเบรกให้เพื่อนกลับมาชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
อย่าเงียบ
บนรถเห็นป่ะมันรีบนรถมันรีบนรถเห็นป่ะ มันรีบนรถมันรีบนรถ
ฝั่งขวาฝั่งขวามึงยังไหว
เอาสู้ไหวเอาสู้ไหวเอาสู้ไหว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 
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อน
ยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยไม้ไม้มันเยอะมึงโฟกัสช็อต trade เลยมึงโฟกัสช็อต trade ด้วยดีๆเลยดีๆเลยโฟกัสช็อต trade ดีๆเลย
เอาเพื่อน เอาเพื่อนมันกลับไปข้างหลังเพื่อนมันกลับไปข้างหลังซ้ำเลยทิศซ้ำตรงนี้ทิศซ้ำ
ตัวชุบมันปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมัน ปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมัน
มันนิ่มมากมันนิ่มจัดเลย
ไปไปชุบไปชุบไปเอาเพื่อนชุบไป ไปตัวชุบ
ตาย เอาไปทิ้งไกลๆทิ้งไกลไกลอีกเออ
เหี้ยมันเงียบ
ไปเลยหรอไปเลย
ผมไม่เงียบเลย ฟังฟังฟังสังกะสีฟังสังกะสีมีปืนนะฟัง
ไอ้เหี้ยหัวมึงยาว เหี้ยเอ้ยยาวอันเหมือนแกไม่โคตรกากเลย
กูไม่ตายกูไม่ตาย
แกไม่ตลกจริงเมื่อไหร่มึงจะเก่งไว้ไอ้เหี้ย
เอ้ยศพหายจากมือกูอีกแล้วมันดึงบนรถเหรอไอ้สัส มึงเอามันเข้าไปมึงเอาไป
เฮ้ยมาดิตรงสังกะสี พี่บ๊อบไปปิดสังกะสีหน่อยพี่บ๊อบ
มีเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรบ้าง
แล้วไม่มีเหี้ยอะไรมันยาวอ่อนไอ้ควายเอ้ย
ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลยไอ้เนี่ย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
อ่ะมันนี้สัตว์
พอที่ใต้มีตัวชุบพอที่ใต้มีตัวชุบ
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันอุ้มเพื่อนไปมัน
พอที่ใต้มีตัวชุบเลย
เฮ้ยมันอุ้มเพื่อนเอาไปซ้ำไปซ้
ติดมือมา
ำมันข้ามสังกะสีไปมันข้ามสังกะสีไป
สามตัวมึงฟังกูเอา
สิงสิงมันข้ามสังกะสีไป
สามตัว
หลังสังกะสีหลัง
หลังสังกะสีสามตัวมึงก็ไปช่วยหน่อยไป
โทษโทษโทษ
ไปไปไป
อะไรนะพี่โจ
หลังสังกะสีข้ามไปฝั่ง
หลังสังกะสีเซ็ตมึงเซ็นรถด้วยใคร
โทษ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 
ติดมือเซ็นรถเลย เซ็นรถเซ็นรถเซ็นรถ
อุ้มศพเพื่อนมันไว้
ครับผมหลังจากที่ได้ชมคลิปไปเนาะผมก็นำมาสองไฟซึ่งเป็นในมุมมองของทองสุกเนาะก็คือคลิปแรกเนี่ยเป็นฝั่งทองสุกเนี่ยที่สามารถเอาชนะ sixtysix ไปได้ ซึ่งคือทองสุกเองเนี่ยเป็นแก๊งที่ผมบอกเลยนะว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมีฝีมือแล้วก็ชุบรีกันแบบ ไวมากแล้วก็เข้าใจวิธีการเล่นมากๆนะผมคือทองสุกเองเพิ่งมานะ ผมมองว่าทองสุกเป็นแก๊งที่โตเร็วมากนะผมส่วน fight ที่ สอง เองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันมากใน story ในครั้งนี้นะ เพราะว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แล้วก็สกอร์นะเมื่อวานอัปเดตนะผมก็เป็นฝั่ง sixtysix เนี่ยนำอยู่นะผม ร้อยยี่สิบห้า ต่อ เจ็ดสิบสาม ซึ่งก็ วันนี้เองเนี่ยเขาก็ยังเล่นไม่รู้ว่าทองสุกเนี่ยจะเรียกว่าจะทอนคืนได้ไหมนะผมเพราะว่าเขาเล่นกันที่มูลค่าความเสียหายเนี่ยห้าสิบล้านนะผมถ้ายังไงก็ผมมองว่า sixtysix เนี่ยยังเป็นต่ออยู่นะผมเป็นต่ออยู่พอสมควรแหละ แต่ต้องดูต่อว่าวันนี้ทองสุกจะมีวิธีการเล่นยังไงนะผมในการเล่นเพื่อจะทอนคืนนะผมแต่ว่ามันก็มันแน่นอนนะเพราะว่ามัน คู่ขี้อ่ะมันไม่ได้ขาดเหมือนหลาย ๆ fight ที่เราชม story เนี่ยคือมันมันขาดแล้วมันแบบดูแล้วอ่ามันรู้อะว่าเออไงก็ win แน่นอนนะผมแต่ว่า story ครั้งเนี้ยมันดูแล้วแบบอ่ามันอาจจะพลิกก็ได้ด้วยสกอร์มันยังห่างกันไม่มากนะผมมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็พลิกกลับมาชนะได้เลยอ่ะเออน่าติดตามว่าผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่จบนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ